อ่ะโอเคนะครับ เรามีเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง นะ อาจจะขนานกันหรือไม่ขนานกันก็แล้วแต่เนาะมันโดนเส้นที่สามตัดผ่าน นะมันก็จะเกิดมุมขึ้นมาแปดมุมนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับนะ บางมุมก็เป็นมุมภายในบางมุมก็เป็นมุมภายนอก เนี่ย สมมติว่าตรงนี้เป็นท่อเนาะก็จะเห็นว่า มุมสาม สี่ ห้า หกเนี่ยอยู่ภายในท่อเนี่ย สี่มุมเนี่ยครับ ที่มันอยู่ภายในท่อเนี่ยเนี่ยคือมุมภายในครับ หรือบอกว่ามุมภายในนั้นก็คือมุมที่อยู่ระหว่าง เส้นสองเส้น เนี่ยอยู่ระหว่างเส้นสองเส้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดมุมที่ไม่อยู่ระหว่างเส้นสองเส้น ก็คือมุมหนึ่งมุมสองมุมเจ็ดมุมแปดพวกนี้ก็เป็นมุมภายนอกไป นะครับ ทฤษฎีที่เรากำลังจะพูดถึงอันนี้นะครับนะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมภายในล้วนๆเลย ก็คือเป็นเรื่องของมุมสี่มุมนี้ นะ บอกว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดครับ นะ ตัวเส้นตัดเป็นหลักตัวเส้นตัดเป็นหลัก เด็กๆจะเห็นว่ามุมสามกับมุมหกเนี่ยอยู่ด้านขวามือของเส้นตัด เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็เข้าทฤษฎีข้อนี้นะ นะมุมสามกับมุมหกนะมุมสามจะจับคู่กับหกนะ มุมสามกับมุมหก ขณะที่ มุมสี่ก็จะจับคู่กับมุมห้านะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเส้นตัดเหมือนกัน มุมสี่จับคู่กับมุมห้า เขาบอกนี้ครับ ถ้าเส้นมันขนานกัน ถ้าเส้นมันขนานกัน มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ครับ คู่เนี้ยจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สามกับหกจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สี่กับห้าอันนี้ก็จะรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าเส้นมันขนานกันนะ มันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้าเส้นไม่ขนานครับ มันจะรวมกันได้ค่าอื่นครับที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นตัวทฤษฎีข้อหนึ่งนะ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด อันนี้คงรู้จักแล้วนะ เอาเส้นตัดเป็นหลัก ในการแบ่งแยก นะครับ ถ้าเส้นมันขนานมันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้าเส้นไม่ขนานก็จะรวมกันแล้วไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะทวนมุมที่จอดรถกันนะครับ